สวัสดีค่ะพนปภค่ะ แพท ณปภาค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามา get ready ไปพร้อมกันนะคะ วันนี้เนี่ยหลายๆคนขอมาว่าอย่างนั้นน่ะช่วยมา get ready ก็คือแต่งไปพร้อมๆกันเลยได้ไหม ได้เลยค่ะ เป็นคนที่ชอบเครื่องสำอางมาก ทุกๆคนน่าจะรู้รีวิวทุกวันมีของใหม่ทุกวัน อะไรที่บอกว่าดีที่เด็ดนี่นะ โอ้โห บอกเลยมีแสนหมดแสนจ้ะ และจะบอกว่าหนึ่งในเครื่องสำอางในใจเลยนะคะ ที่เขามาแบบกี่คอลเลกชันน้องไม่เคยพลาดเลยก็คือเครื่องสำอางของ NARS นั่นเองค่ะ และตัวที่ทำให้แพทเนี่ยนะ ชอบใจมากที่สุดก็คือ NARS ORGASM ค่ะ ซึ่งเป็น blush on ยืนหนึ่งของเขานะคะ เจ้า NARS ORGASM เนี่ยหลายๆคนแบบ เอ๊ะ ฉันจะใช้ได้ไหม แพทตอบตรงนี้เลยว่าใช้ได้ทุกสีผิวค่ะ ซึ่งเขาจะออกมาในโทนชมพู ก่อนหน้านี้แพทต้องบอกว่าแพทเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบความเป็นชมพู รู้สึกมันไม่ค่อยเข้ากับเรา แต่พอมาเจอ NARS ORGASM ปุ๊บ บอกเลยว่าเป็นชมพูที่เข้าได้ทุกสีผิวจริงๆ อันเนี้ยแพทยืนยันเพราะใช้เองแล้วบอกเลยว่ามันเลิศมาก อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือหน้าเนี่ยเตรียมเสร็จแล้วลงผิวเสร็จแล้ว งานคิ้วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลงตาแก้มแล้วก็ปากไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างที่บอกจริงๆเนี่ย NARS ORGASM เนี่ยเขามีมานานละมีมาสักพักแล้วนะคะ แต่วันนี้ที่แพทจะใช้เนี่ยเป็น Limited Edition ค่ะ ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ มือไม้สั่น และแพทเชื่อว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยก็ต้องใจสั่นเหมือนแพทแน่ๆค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวนี้นะคะ Orgasm Liquid Blush ค่ะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยไปที่เคาน์เตอร์ตั้งใจจะไปซื้อใดๆอ่ะเนาะ แล้วพี่ที่เคาน์เตอร์บอกว่าคุณแพทเอาตัวนี้ติดไว้นะ แล้วก็เอ๊ะจะดีเหรอคะ ปรากฏติดใจทุกวันนี้ก็คือพกไปทุกที่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยใช้งานง่ายมาก แล้วที่สำคัญเนี่ยนะ จะทำให้รู้สึกแบบ เป็นคนที่แบบสุขภาพดี นอนเต็มที่กินน้ำวันละแปดแก้ว ผิวเราจะดูดีสุขภาพดีแล้วก็ติดทนมากๆ แล้วทำให้การปัดแก้มของเราเนี่ยแบบอยู่ติดทั้งวันเลย นี่ค่ะ มาวอร์มตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เริ่มเลย ยิ้มค่ะ ทะแดนนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จริงๆลุคนี้เนี่ยก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะ แต่ยังค่ะ ขออนุญาตใช้ให้ครบตรงนี้เลยนะคะ ตัวต่อมาขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านี่คุณพี่คนนี้นะคะ Orgasm Blush ของเขาเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ยอดขายดีอันดับหนึ่ง สี่ปีซ้อน คุณขาทำไมถึงไม่มีการคนที่ไม่มีก็คือไม่ได้นะจ๊ะ ไปตามกันซะบอกเลยว่าเป็นสีชมพูที่ใช้ได้กับทุกผิวจริงๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่โทนไหน undertone เหลืองชมพูใดๆ คุณเขาเอาอยู่ทุกสีผิวจริงๆค่ะ คุณดูความสวยของเขานะคะ และเพิ่งไปเรียนรู้มา เมื่อกี้นี้ว่าเอ้ยเขามีการปัดแบบใหม่จริงๆเราก็แบบพี่คะที่เขาเรียกกันว่าปัดแบบแพ้กุ้งนะคะจริงๆคุณนาเนี่ยนะคะเขามีมานานแล้วแต่เขาเรียกกันว่าเทคนิคการปัดแบบบูมเมอแรงค่ะจะทำให้หน้าของเราดูมีมิติมากขึ้นดูละมุนมากขึ้นแล้วก็ดูแบบเฮ้ยสวยอย่างเงี้ยอ่ะเริ่มเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะปัดแบบนี้เสร็จแล้วก็ นี่ขึ้นมานิดนึงนี่ รู้เรื่องสวย ปัดไปเถอะคือ Orgasm เอาอยู่จริงๆจะเป็นมือใหม่มือโปรหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเอาอยู่ปัดยังไงก็สวยค่ะปัดไปเถอะปัดง่ายมากเห็นไหมว่านี่ขนาดแบบปัดแบบเหมือนไม่ตั้งใจอะแต่สีคือติดและไม่เป็นปืดเลิศหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีคำถามใช่ไหมกำลังสงสัยว่าเอ๊ะ Orgasm ในมือของฉันน่ะเป็นตลับดำแต่ทำไมในมือของคุณแพทณปภานั้นน่ะเป็นแบบวุบวับสวยงามแบบนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นไงคะว่าแพทเนี่ยจะใช้รุ่น Limited Edition ของ NARS นะคะในรุ่น Orgasm ของเขาเนี่ยซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะปกติแล้ว NARS เนี่ยเขาจะออก Limited Edition แบบเนี้ยปีละหนึ่งครั้งค่ะซึ่งรุ่นนี้ที่แพทถืออยู่เนี่ยนะคะเขาใช้ชื่อรุ่นว่า The Orgasm on the Beach Collection ค่ะครั้งนี้นะคะเขาออกมาสองชิ้นด้วยกันค่ะชิ้นแรกอยู่ในมือแพทแล้วค่ะก็คือ Orgasm Blush นั่นเองค่ะอย่างที่เห็นแพ็กเกจก็คือแบบดูดีดูแบบละมุนมากซึ่งสีของแพ็กเกจเนี่ยนะคะเขาได้มาจากนี่แรงบันดาลใจมาจากสี Blush Orgasm นี่แหละค่ะและอีกหนึ่งความพิเศษก็คือไซส์ของเขาใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยค่ะและอีกหนึ่งชิ้นนะคะก็คือนี่เลยตัวนี้นะคะคือ Orgasm on the Beach Cheek Palette ค่ะเขามีมาตรึงหกสีเลยจ้าหกเฉดสีนี้นะคะเป็นเฉดสีที่ดีมากครอบคลุมหมดเลยค่ะเขาเนี่ยไม่ได้เอามาแค่ทาตรงแก้มอย่างเดียวหรือปัดที่แก้มอย่างเดียวนะคะคุณสามารถทาตาได้แก้มได้ top up ได้ไฮไลท์มีครบจบใน palette เดียวจริงๆเดี๋ยวจะใช้คุณพี่คนนี้นะคะปัด top ขึ้นไปข้างบนบอกเลยปัวมาก เครื่องหน้าตอนนี้นะคะก็คือแก้มแล้วไฮไลท์แล้วขาดอยู่อีกหนึ่งอย่างก็คือตาค่ะขออนุญาตแต่งตาหน่อยเพราะว่านี่ palette นี้คือดีมากชอบมากละมุนมากๆนะคะตัวนี้คือ Orgasm Quad Eyeshadow ค่ะเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยบอกเลยว่าใครแต่งไม่เป็นหรือแบบเฮ้ยชีวิตนี้คัดเบ้าอะไรไม่เป็นมี palette นี้ไว้คุณรอดทุกลุคเลย shimmer สามแบบนี้นะคะคุณก็คือทานี้ทั่วเปลือกตาแล้วยังไงต่อเอาตัวนี้ top จบเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันง่ายจริงๆเริ่มสีนี้เนาะ ไปค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะใช้อันนี้นะคะแล้วก็ กลางตาเลย เสร็จแล้วง่ายมาก เมื่อกี้ที่ไปทำเพิ่มก็คือขออนุญาตใช้สีนี้ ก็คือทำ dolly eye ดูดิ palette น่ารัก แล้วก็คือครบจบเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็เติมมาสคาร่าอีกนิดนึง รู้เรื่อง ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างครบแล้ว อย่างเดียวจริงๆที่ยังขาดอยู่ก็คือปากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวแพทขอบำรุงก่อน จริงๆเนี่ยวิธีการที่ถูกต้องคือในระหว่างที่เราทาไปหรือทำอะไรไปเนี่ยให้บำรุงก่อน ซึ่งเดี๋ยวแพทจะทาด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ Orgasm After Glow Lip Balm ค่ะ ซึ่งเวลาเปิดสวยมาก เขาจะเป็นชมพูเลื่อนๆเลื่อนๆแบบนี้เลย ทาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนเราปากสุขภาพดี เราแบบโอ้โหดูแลปากเราอย่างดี แค่ทาตัวนี้ตัวเดียวเลยจ้ะ แดนเสร็จแล้วค่ะ ลุควันนี้เนี่ยเป็นไงฉ่ำ glow ไหมคะ บอกเลยว่าวันนี้ total look ของแพทอย่างที่เห็นแพทใช้คอลเลกชันของ Orgasm หมดเลยนะคะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าคุณขาไม่ว่าคุณจะโทนสีผิวไหน Orgasm เอาอยู่จริงๆนะคะ ดูกันจบแล้วสวยแล้ว glow แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่ดูอยู่แล้วบอก โอ้ยมือสั่นใจสั่นไปหมดแล้วแม่ คุณขาถ้าคุณอยากได้นะคะในตัว Limited Edition แบบนี้นะคะ ก็คือ The Orgasm on the Beach Collection คุณขาไปที่เคาน์เตอร์เลยพุ่งตัวไปเลย หรือจะเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nars ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก่อนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครบอกว่า เอ๊ะโดยปกติแล้วฉันจะช็อปผ่านออนไลน์นะคะ คุณก็ไปดูในออนไลน์ของห้างต่างๆเลย เพราะตอนนี้เขาแข่งกันทำโปรเยอะมาก เมื่อกี้ที่เขาไปดูนะ มีลด สิบ ลด ยี่สิบ มีใช้ point มีใดๆคือเยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วอยากให้รีบหารีบจับจองกัน เพราะของเขาอะไม่ได้ทำมาเยอะนะคะ โดยเฉพาะรุ่น Limited Edition ถ้าใครอยากจะได้แบบสวยๆ มีไว้หรือสาย Limited Edition นะ คุณต้องจัดเดี๋ยวนี้ อ่ะ สวยละ ได้เวลาที่จะต้องแบบไปทำงานกันละค่ะ คุณขา เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ แต่ตอนนี้คุณไปเจอฉันตามช่องทางต่างๆได้เลยจ้ะ